Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys. Yeah. วันนี้นะครับ episode พิเศษนะครับ ได้ของขวัญปีใหม่มาจาก Shop dexclub นะครับ ส่งมาให้ถึงที่บ้านเลย แล้วก็เลยอยากทำคลิปเปิดดูว่ามันคืออะไร ว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยครับ Shop dexclub นี่เขาก็น่ารักนะ เขาก็ส่งของมาให้ผมบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นนะ ร้าน ตัวแทนจำหน่ายนะของเล่นของใช้เกี่ยวกับ anime cartoon จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Shop dexclub เขาก็จะมีเว็บไซต์แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ด้วยนะ shopdexclup นะครับ ผมก็ติดตามมานานแล้วแหละ ใครชอบ anime นะของเล่นจากญี่ปุ่นตามได้เลยมีโปรโมชั่นดีๆ มาตลอดเวลาเลยสำหรับที่ shopdexclub แกะออกมาแล้วกล่องสีดำอ่ะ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  Ignite อ่ะ Rider Virtual twenty twenty-one Run ห้าสิบ ปี Kamen Rider since nineteen seventy-one Mask Rider Kamen Rider รู้จักกันไหม <laughs> ไอ้มดแดงนั่นเอง ห้าสิบ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เลยเหรอ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ ห้าสิบ ปีแล้วกับไอ้มดแดง ว้าว ไหนดูสิ ครบรอบ ห้าสิบ ปีมีอะไรมา กล่องมาสวยหรูเลยนะครับ สองชั้นอย่างดี เป็น bluetooth speaker นั่นเองนะครับ ลำโพง bluetooth ไอ้มดแดง เออ มาฮึบอุ้ย เปิดออกมาแล้วครับ เจอผ้าก่อนเลย ผ้าพันคอ แน่นอน ผ้าสีแดง สีแดงแบบนี้น่าจะเป็นใครไม่ได้ นอกจาก V หนึ่ง <laughs> นี่เลย พันคอไว้ก่อนเลยแล้วก็มีคู่มือมานะครับโอ้เป็นหัวไอ้มดแดงเลยเหรอ สายชาร์จ อันนี้อะไรอ่ะ ในซอง หนวดแน่เลย เสาอากาศ อุ๊ปส์ หมดแล้วนะครับ อ่ะ อู้หูไอ้มดแดง ว้าว นี่เลย เป็นลำโพง bluetooth นะครับ ครบรอบฉลอง ห้าสิบ ปีนะ Kamen Rider หรือว่า Mask Rider นะที่เรารู้จักกันนะครับ ไอ้มดแดง และนี่ก็คือ V หนึ่ง นะ ขอประกอบร่างก่อนเมื่อกี้มีผ้าพันคอมาให้แล้วก็มีหนวดมาให้เสาอากาศ <laughs> ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ อ่ะ ไม่ต้องดูคู่มือหรอกจำกันได้อยู่แล้วครับ สัญชาตญาณนะใครที่เป็นสาวกนะครับ ไอ้มดแดง เราเคยดูกันมาตั้งแต่เด็กนะห้าสิบปีถึงจะเกิดไม่ทันตั้งแต่สมัยที่ออกมาตั้งแต่ปี เจ็ดหนึ่ง นะยุค เจ็ดสิบ ใครจะอยู่ยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ หรือว่าปัจจุบันนี้ยุค สองพัน เขาก็มีเวอร์ชั่นใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะ เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็เรียกรู้จักกันในฐานะของ Mask Rider อ่ะเรียบร้อย ใส่หนวดให้แล้วนะครับ แล้วก็ผ้าพันคอ มันต้องมีวิธีพันคอเท่ๆหน่อยสินะ ดูรูป อ่า โอเค ไม่ได้มีวิธีบอกอะไรหรอก ก็ดูตามแบบไปอะ อารมณ์เหมือนจะม้วนม้วนพัน เก๋ สวยงามนะครับ เรียบร้อย เออ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะ ลำโพง bluetooth ตัวนี้ไม่ใช่เป็นเหล็กนะครับ แต่ทำสีมาสวยเลย แล้วก็ตรงด้านหน้าก็เป็นเหมือนโลโก้เข็มขัดของไอ้มดแดง V หนึ่ง นี่เลยนะครับ ก็เป็นเหมือนของแต่งบ้านตั้งโชว์ประดับเท่ๆนะ วางกับพวกนะของเล่นของโมเดล หรือวางไว้เฉยๆ ใครชอบฟังเพลงก็วางไว้กับหัวเตียงก็เท่ดีนะ หรือว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เจ๋งเลยนะครับ รู้หรือเปล่าว่าไอ้มดแดงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่มดนะ มันคือตั๊กแตนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมดแดงไอ้มดแดงที่เราเรียกกัน วี หนึ่ง ถึง วี สิบ V ต่างๆเนี่ยไม่มีสักตัวเลยที่เป็นมด เออ คนว่าเนี่ยเขามี reference นะมาจาก comic เรื่องหนึ่งจำไม่ได้แล้วชื่อเรื่องอะไร แล้วก็เอามาผสมกับสัตว์ต่างๆที่เป็นพวกแมลง ตั๊กแตนเช่น วี หนึ่ง มีกิ้งก่ามีด้วงมีอะไรแบบนี้เป็นสัตว์พวกเหมือนสัตว์ปีกบินตัวเล็กๆแล้วก็มาผสม แต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยส่งรูปภาพมาที่จะนำ cartoon เข้ามาฉายที่ประเทศไทย แล้วทางประเทศไทยเห็นแต่รูปแล้วดูก็เลยคิดว่ามันคือมดแล้วมันต้องรีบประกาศออกไปเพราะว่ามันจะใกล้วันฉายแล้วก็เลยรีบบอกไปเลยว่ามันคือไอ้มดแดงนะเห็นตามันกลมๆสีแดงแบบนี้นะครับเขาก็เลยเรียกว่าไอ้มดแดง เราก็ไม่รู้เราก็ดูกันมาตั้งแต่เด็กเราก็คิดว่ามันคือมดแต่จริงๆแล้วเนี่ย วี หนึ่ง คือตั๊กแตนนะครับ grasshopper เออก็ตามนั้นเลยนะถ้าญี่ปุ่นรู้ญี่ปุ่นคงรู้แล้วทุกวันนี้ห้าสิบปีว่าเมืองไทยเรียกว่าไอ้มดแดงนะ Red Ant <laughs> สมัยก่อนยุคผมเนี่ยแปดสิบ จะแปลงร่างเนี่ยนะนี่คือหนึ่งใน cartoon หนึ่งใน character ที่ทุกคนมาถึงปุ๊บ ฮึบซุบวัว <laughs> นะจะต้องแปลงร่างท่าไอ้มดแดงกันทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็มีคำหนึ่งที่ฮิตกันมากนะตั้งแต่ยุคนั้นมาติดปากกันทุกคน สู้เขาทาเคชิ <laughs> จำกันได้ไหมนะสมัยนี้ไม่รู้ยังมีหรือเปล่านะสู้เขาทาเคชิเออ เอาล่ะเดี๋ยวไปต่อดูกันเลยว่าเสียงมันจะดีไหมสำหรับลำโพง bluetooth ไอ้มดแดง วี หนึ่ง มาครับคราวนี้มาลองต่อเชื่อมสัญญาณ bluetooth เข้ากับ iPad แล้วกันนะผมใช้ iPad ฟังเพลงประจำมันนะครับใครมีนะ iPhone หรือว่าอะไรก็ได้ที่มีสัญญาณ bluetooth ก็สามารถเชื่อมต่อได้หมดอยู่แล้วนะครับสำหรับลำโพง bluetooth เปิด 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 ยังไง <laughs> เดี๋ยวก่อน น่าจะใช่นะตรงนี้มีสวิตช์แต่ไม่ใช่ power
ライダー変身。
สุดก้อยสุดยอดเลย ตรงโลโก้ที่เหมือนหัวเข็มขัดเนี่ยแหละคือปุ่ม power เลยนะกดแล้วก็มีเสียงเหมือนตอนแปลงร่างออกมาเดี๋ยวลองเปิด bluetooth สิ เนี่ยแล้วมันก็มีขึ้นชื่อมาเลยว่า Ignite Mask Rider นะครับ โอ้ติดเร็วมากโว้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 
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงฉันไปอยู่ตรงนั้นที่ใจของเธอต้องการ
เดี๋ยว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  รีบปิดก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เออ เชื่อมเร็วมากอ่ะ ปุ๊บปุ๊บติดเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่ password อะไรแล้วด้วยนะครับ มันก็เชื่อมติดได้ง่ายๆเลย ว้าว เจ๋งเลย เมื่อกี้เสียงก็แอบดังเลยนะ ตกใจเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาลองเปิดเพลงของผมดีกว่า จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ <laughs> เปิดเพลง ten cave เนี่ยแหละนะครับ ดูสิ
These are my toys. I big one
โอ้
was a boy. Now I'm a big boy, so I can have all these toys.
ก็ตึ๊บเลยเนาะเราก็สามารถเบาเสียงที่แท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์เราได้ตามปกติเลยนะครับ ควบคุมได้เลยแบบนี้ ว้าว เสียงก็ดังใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรียกว่าครบแหลมกลางเบสมา แต่คงอาจจะไม่ได้ตึบเหมือนแบบแหมอยู่ในคลับอะนะ ฟังเพลงชิลๆอะไรอย่างนี้ก็สบายเลยนะ แล้วก็เขาบอกว่าระยะเนี่ยเราสามารถเดินไปไหนได้นะ เอาโทรศัพท์เราเดินไปได้ไกลถึง แปด เมตรนะครับ ระยะทาง range นะสัญญาณของ bluetooth ก็ถือว่าแจ๋วเลย แปด เมตรนะ ก็สบายๆเลย สามารถนี่เลยตรงหัวเข็มขัด นี่เลย volume อยู่ตรงนี้ เบาเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะ แต่เราเพิ่มเกณฑ์นี้มันก็จะดังขึ้นอีก มาดูรายละเอียดรอบๆของลำโพง bluetooth กันครับ วัสดุก็คือพลาสติกอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ทำสีนะหัวไอ้มดแดงมาได้สวยเลย เหมือนหมวกหัวกันน็อกไอ้มดแดงเลยนะครับ ตัวลำโพงเป็นสีดำนะครับ มีลำโพงซ้ายขวาเป็นสเตอริโอนะครับ ชาร์จแบตเต็มๆ ใช้ได้ถึง สาม ชั่วโมงนะกับลำโพงตัวนี้ แล้วก็จะมีปุ่มตรงกลางอันเนี้ยไว้สามารถกดรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ถ้ามีสายเข้ามาก็พูดคุยผ่านลำโพง bluetooth ตัวนี้ได้เลย มีปุ่ม skip เพลงไปข้างหน้าย้อนไปข้างหลัง ด้านหลังก็จะมีนะครับที่เสียบสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี มีไฟบอกว่าชาร์จอยู่หรือว่าเต็มแล้ว แล้วก็มีรูเสียบสาย aux นะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรเสียบต่อตรงกับลำโพงได้ด้วย แล้วก็จะมีปุ่มนี้อีกหนึ่งปุ่มนะครับตรงกลางนี่เลยเปิดแล้วไฟก็จะติดค้างอย่างนี้ ใช้เป็น night light ตั้งบนหัวเตียงนะ เป็นโคมไฟได้ด้วย เท่เลยนะครับกับไอ้มดแดง V หนึ่ง นะ Mask Rider นะครับ Bluetooth Speaker นะจาก Ignite นะครับ สาวกไอ้มดแดงห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะกับลำโพง bluetooth ตัวนี้เท่มากๆนะครับ เหมือนได้นะโมเดลของเล่นเอาไว้ตั้งโชว์แล้วก็เป็นลำโพงในตัวด้วย ตอนนี้ที่ Shop dexclub จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ shopdexclup หรือว่าแฟนเพจ Facebook shopdexclup เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะ เอาไว้ใต้ในคลิปนี้ที่ description กดเข้าไปแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลย โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะ ปกติราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุ้มมากๆนะครับ สวยด้วยเสียงดีด้วยนะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นเขามีของแถมให้อีกนะ เป็นแก้ว tumbler สีเขียวลายไอ้มดแดงนี่แหละนะ มูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทแถมให้ฟรีๆเลย พร้อมกับลำโพง bluetooth แต่ต้องรีบหน่อยนะ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบไปกดสั่งกันเลย ไอ้มดแดงทั้งหลายฟู